หมดเวลาเอาละครับปรบมือนะครับ ปรบมือนะครับคำถามต่อไปพร้อมนะพร้อมนะ จะบันเทิงตอนนี้ใครวะ นี่ง่ายหน่อยกีฬาที่ชอบครับ 9 8 5แล้ว 4หาไม่เจอสมมุติ วันหนึ่งนะครับ พรนั้นสำเร็จไหมนะ พี่ครับ ถ้าขอพรในข้อหนึ่งจะ
เราไม่รู้จักกัน มันจะทำงานกันได้ประตูสู่ซีเกมส์
เป็นรองกรรมการผู้จัดการนะครับบริษัท มีการปิดไทยนะครับเป็นอาสาสมัคร ครับผมท่านแรกท่านคุณนี้นะครับ
ที่ท่านผู้ว่าพูดถึงเรื่องประกาศนียบัตรทุกคนจะได้รับนะ
แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่เราเห็นก็คือการขับเคลื่อนนะครับท่านชูชีพคำเพชรครับท่านรองผู้ว่าราชการ และด้านหน้านะครับผมมีผู้
การโอลิมปิกไทย นายพอผลนิเทศอาสาสมัครสาขาต้อนรับและพิธีการพุทธศักราช 2568 โดยมีกีฬา 3,000 คน คณะกรรมการจัดการแข่งขันโดยกำหนดหน้าที่และอำนาจในการดูแลคนสำคัญ ผู้แทนสหพันธ์กีฬาและหัวหน้าคณะจนดูแลการประสานงานและกำหนดพิธีการตามธรรมเนียมงานเลขานุการและประสานงานระหว่างประเทศมงคลศรีวิชัยมหาวิทยาลัยราชภัฏสงขลา มากว่า 120 คนในการอบรมปฐมนิเทศหนึ่งเป็นการสร้างการตระหนักรู้ถึงครั้งที่ 33 ของประเทศไทย 2. ขับเคลื่อนวัฒนธรรมและค่านิยมกีฬา
กีฬา แห่งประเทศไทยจังหวัดสงขลาผมเองก็เพิ่งย้ายมารับตำแหน่งเมื่อวันที่ 17 นะครับ ก็ รู้สึกดังที่ท่าน อาจารย์วิทยพลได้นำเรียนล่าสุด ก็ถือว่า ได้รับเกียรติ ทางคณะรัฐบาลเองนะครับก็เป็น กำลังสำคัญนะครับในการสร้างบรรยากาศ
อยู่กับพวกเรานะครับขับเคลื่อนความสำคัญกับพวกเราจริงๆนะครับแล้วก็ โอ้มีวิดีโอด้วยนะครับขอเสียงนะ